อักขระคำว่ากษัตริย์เกิดขึ้นอย่างนี้ เหตุ ที่ผู้เป็นหัวหน้ายังชนเหล่าอื่นให้สุขใจได้โดยธรรม มหาชนสมมุติ ถูกเรียกว่ากษัตริย์ และมหาชนสมมุติที่ถูกเรียกว่ากษัตริย์นี้ยังมหาชนให้ มีความสุขใจได้ปกครองโดยธรรมได้นะเนี่ย หัวหน้ายังชนเหล่าอื่นให้สุขใจได้โดยธรรม นะ อักขระว่าราชาราชาจึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับสาม คำว่าราชาจึงเกิดขึ้น นะ ราชา ก็จึงหมายถึงกษัตริย์ที่ ปกครองสัตว์ทั้งหลายให้เป็นสุขได้โดยธรรม เป็นอย่างนี้ ก็แสดงว่าราชาเนี่ยในความหมายนี้สูงกว่า กษัตริย์นะ กษัตริย์ก็คือมหาชนสมมุติ นะขึ้น ลักษณะดีผิวพรรณดีน่าเกรงขามนะ มากกว่าสัตว์ทั้งหลายก็ได้รับการสมมุติขึ้นให้ ว่ากล่าวตำหนิขับไล่ผู้อื่นนะโดยธรรมได้อย่างนี้ พระองค์จึงบอกว่าเรื่องของสัตว์เหล่านั้นจะต่างกันหรือเหมือนกัน นะ จะไม่ต่างกันหรือไม่เหมือนกันก็ด้วยธรรมเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่น ธรรมะเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความต่างกันหรือเหมือนกัน นะ ภารทวาชะความจริงธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐสุด ในประชุมชนทั้งในเวลาที่เห็นอยู่และ ในเวลาในภายหน้า ตอนนี้เมื่อมีการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เนี่ย เขารู้ว่ามันเป็นบาปเป็นบาปกรรมเกิดขึ้นแล้วในสัตว์ เขาก็คิดว่าอย่ากระนั้นเลยพวกเราควรไปลอยอกุศลที่ชั่วช้ากันเถิด สัตว์เหล่านั้นพากันลอยอกุศลธรรมที่ชั่วช้าแล้ว นะ เพราะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นพากันลอยอกุศลธรรมที่ชั่วช้าอยู่ดังนี้อัคระว่าพวกพราหมณ์พราหมณ์จึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับแรก ดังนั้นคำว่าพราหมณ์เนี่ยเกิดเพราะเหตุอันนี้ เกิดเพราะเหตุว่า มีอกุศลธรรมอันนี้อยู่ถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้นะ การถือท่อนไม้สัตตาก้อนดินนะการว่ากล่าวติเตียนกันเกิดขึ้น บาปอกุศลธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแก่สัตว์สัตว์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะตนเองมีบาป ก็เลย คิดจะไปลอยบาป นะ บุคคลพวกนี้ที่คิดจะไป ลอยบาปทำให้บาปกรรมตนเองหมดไปเนี่ย จึงถูกเรียกว่าพราหมณ์ นะ อัคระ คำว่าพราหมณ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างนี้ นี่นับเวลาเป็น ล้าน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 ปีมาเลยนะ ตั้งแต่มี กำเนิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นมานะ อัคราพวกพราหมณ์จึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับแรก พวกนั้นทำอะไร พวกพราหมณ์ พวกนั้นพากันสร้างกระท่อมมุงบังด้วยใบไม้ นะ เพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงบังด้วยใบไม้ไม่มีการหุงต้มไม่มีการตำข้าวเวลาเย็นและเช้า พากันเที่ยวแสวงหาอาหารตามคามนิคมราชธานีเพื่อบริโภคในเวลาเย็นและเช้า เราจะสังเกตว่า คนในยุคก่อนพูดคำว่ากินข้าวในเวลาเย็นกับเช้า วันนี้เราพูดกินเช้าเย็นนะเห็นนะ เพราะช่วงเช้าเขาต้องไปแสวงหาอาหารเพื่อมากินตอนเย็นแล้วเก็บค้างคืนไว้เพื่อกินตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปแสวงหาอาหารมาเพื่อมากินในเวลาเย็น ดังนั้นอาหารเวลาเย็นจะเป็นอาหารที่มีรสชาติดีที่สุดอร่อยที่สุดแบบอุทายีบอกไว้เห็นนะ แต่พวกนี้ พวกที่คิดว่าฉันจะไป เอาอกุศลธรรมที่ชั่วออกเนี่ยด้วยการลอยอกุศลธรรม อัคราว่าพราหมณ์เกิดขึ้นพวกนี้ทำอะไรผู้เจ้าก็อธิบาย พวกนี้จะไม่ทำอะไร ภิกขาจารขอเข้าไป แล้วก็สร้างกระท่อมแล้วก็นั่งเพ่งอยู่ในกระท่อม คนทั้งหลายเห็นพฤติการของพราหมณ์นั้นแล้วพากันพูดอย่างนี้ว่า พ่อเอ๋ยสัตว์พวกนี้พากันมาสร้างกระท่อมซึ่งมุงและบัง ด้วยใบไม้ในราวป่า